สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Tower Defense ครับ เกมสั้นๆ Tower Defense ส่วนเกม Tower Defense เนี่ยวิธีเล่นเนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแต่ ถ้าเกิดบางคนอาจจะยังไม่รู้ครับเกม Tower Defense ก็ง่ายๆครับ เราจะมีตัวละครอยู่ แล้วเราก็แค่ปกป้องฐานจากเหล่าผู้บุกรุกครับ ที่จะมาบุกรุกฐานเรา แล้วฐานเราจะมีเลือด แล้วเราก็จะมีเงินในแต่ละ wave ถ้าเกิดเราวางมั่วไม่ได้นะ เพราะมันมีเงินเราต้องวางแล้วก็วางแผนให้ดีก่อนที่จะวาง แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นผ่านเราจะได้เงินเราสามารถเอาไปซื้อตัวละครได้ที่นอกเกมครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยผมเคยเล่นมาแล้วเมื่อนานมาแล้วครับ ช่วงที่มันเกมเปิดใหม่ๆด้วย แล้วก็ ผมก็มีพวกตัวละครนิดๆหน่อยๆครับ ที่สามารถพอเล่นได้ อย่างมินิแกนนี่ตัวโหด เอานี่ก็แล้วกันนะ โหดนี้ก็แล้วกัน ส่วนตัวที่ผมเอามาก็จะมีประมาณนี้ครับ ตัวที่ผมพอเล่นได้ โอเค แต่อย่างแรกเราวางนี่ก่อน วางตัวนี้ก่อนดีกว่าครับ เขาน่าจะช่วยเราได้ ในยาม แรกๆนะ โอเค เรารอเวลาครับ แล้วเดี๋ยวมันจะมีผู้บุกรุกโผล่มา แต่ว่าเราไม่ต้องกลัวครับ เรามีถึง ค้อนเลยนะ สามารถฟาดผู้บุกรุกได้ ฟาดอย่างนี้เลย เข้าอย่างนี้อีก เออ หลุดไปตัวหนึ่งครับไม่เป็นไร แค่หลุดไปตัวเดียวรับรอง ปลอดภัย ปลอดภัยแน่นอน หลุดตัวเดียวไม่เป็นไร หลุดสองตัวก็ไม่เป็นไร แล้วเกิดหลุดเยอะๆเป็น เดี๋ยววางเพิ่มไปก่อน เราวางเพิ่มเอาไว้ครับ น่าเป็นทางเลือกที่ดี เออ เออ ฟาดฟาด เออ ดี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  โอเค เดี๋ยวเราวางตัวทำเงินดีกว่าครับ เพื่อที่เราจะได้มีเงินใช้ เออ เออ เอ้ย เอ้ย บอกเลยครับว่าช่วงนี้ยังชิวๆอยู่ เออ เป็นไง ชิวๆชิวๆโอเค วางตัวทำเงินมาได้เท่านี้ครับ อู้วางได้อีก ผมจะวางให้หมดเลย วางตัวทำเงินไว้ เออ มันคงไม่หลุดแหละ เอ้ย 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 โอ้ย หลุดไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรครับ แค่เข้าแค่นี้นิดหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก ไม่เจ็บไม่คัน ไม่เจ็บไม่คันแม้แต่นิดเดียว โอเค ข้ามก่อน เดี๋ยวเราวางเพิ่มดีกว่า การวางเพิ่มน่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุด นี่ มันตีได้ไกลหรือเปล่า มันตีได้ค่อนข้างไม่ไกล ผมว่าวางตัวนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ เราขายดีกว่าครับ เดี๋ยววิ่งไวหลุดว่ะนะครับเดี๋ยวเราจะรอ wave ต่อไปเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ย ไปซื้อเป็นตัว cook boss ครับ ที่มันสามารถยิงปืนได้ เดี๋ยวผมจะวางไว้แถวๆตรงนี้เพราะระยะมันค่อนข้างกว้าง โอเค เราวางไว้ตัวนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราอัปเกรดให้มันโจมตีแรงขึ้นนิดหน่อย โอเค แล้วเดี๋ยวเราจะอัปเกรดอีกรอบหนึ่งครับ เพื่อจะได้กาดมา แต่ตอนนี้ cook boss เนี่ยก็ยัง ทหารโจมตีของเราก็ยังปลอดภัยอยู่ครับ แล้วเราก็สร้างฟาร์มเพิ่มนิดหน่อยเพื่อตังค์ เอ้ยไม่เอาดีกว่าครับ ผมว่าเดี๋ยวเราอัปเกรด cook boss ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยว วางตัวตังเพิ่ม โอเค นี่โอ้โหหล่อเท่จริงๆ หล่อเท่จริงๆ แล้วความหล่อเท่มีผมจะวางตัวนี้ วางจนกว่ามันจะครบเพื่อตังอันมหาศาล โอเค วางครบแล้วครับสำหรับฟาร์ม โอ้ย ฟาดรัวๆฟาดรัวๆ โอเค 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 นั่นไงกาดมาแล้ว บริการด นี่กาดมาแล้วกาดมาแล้ว ดูหน้าชัดๆ โอ้โห ไม่มีหน้า แล้วตัวนี้มีหน้าไหมมี เมื่อกี้กาดไม่มีหน้า อันนี้คือกาดคูณ2ครับ เดี๋ยวเราเอาตังรอซื้อ minigun เดี๋ยวครับ แล้วก็เดี๋ยววางไว้ตรงนี้ คุมพื้นที่ทั่วบริเวณ ข้ามไปเลย นี่ ได้แล้ว minigun minigun วางไว้หน่อย วางไว้หน่อย นี่ minigun ครับเขาเรียกว่า minigun เชียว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 ไป บอสรับรองโดน minigun สอยแน่ ยังไงก็รอด ผมรับประกันได้ เดี๋ยวตัวฟาร์มดีกว่าจะได้มีตังค์ใช้ ปึ๊บ เดี๋ยว โอเค เราอัพตัวตังค์ดีกว่าครับ เราตอนนี้มีตังค์ใช้เยอะๆ จะได้ มีตังค์ ใช้ โอเค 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 minigun minigun ทำหน้าที่ได้ดี อัปเกรด minigun ให้หน่อย ก็ เดี๋ยวจะวาง minigun อีกตัวหนึ่งดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ minigun อัพแพงมาก เราไม่ได้ตังค์พอที่ไปอัพ minigun ได้ เดี๋ยวผมอัปเกรด cook boss ดีกว่าเพื่อบริการ2ตัว บริการ2ตัว แล้ว cook boss ตอนนี้เหมือนเขาจะใช้ปืน AK นะ ถ้าเกิด ผมไม่รู้มันเป็นปืนชนิดไหนนะ แต่อันนี้ปืน minigun โอเค แต่คุกบอสตอนนี้เนี่ยเขาสามารถเสกลูกน้องออกมาได้2ตัวครับ โอเค แต่ตอนนี้เนี่ยเราอัปเกรดฟาร์มของเราก่อนดีกว่าครับ เพื่อเงินอันมหาศาลของเราเนี่ย ผมจะต้องอัปเกรด เราจะได้มีเงินใช้ เอาไว้สู้กับบอสใหญ่ที่เลือดเป็นแสน โอเค ตรงนี้ยังชิวๆอยู่ครับ ก็อัปเกรดไปได้แบบชิวๆครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรน่ากังวลเท่าไหร่ เดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมจะวาง minigun อีกสักตัวหนึ่งเพื่อ ที่จะทำให้ damage มันแรงขึ้นแล้วก็อันนี้ด้วย แล้วผมเนี่ยก็มีตัวนี้ครับ มันคือไรเฟิลราคาโคตรแพง damage โคตรแรง วางหน่อยได้ไหม วางตัวนี้ได้ แต่ผมยังไม่วาง ผมจะวางตัวนี้ minigun โอเค ไป เอาเลย จริง อันนี้คือตัวล่องหนครับ ตัวล่องหนเนี่ย ถ้าเกิดตัวไหนเนี่ย มันไม่สามารถโจมตีตัวล่องหนได้เนี่ย มันก็จะเดินผ่านไปแบบชิวๆเลยเดินอย่างเงี้ย เดินผ่านแบบชิวๆ แต่นี้เราอัปเกรดให้ minigun เรามองเห็นล่องหนแล้วครับ แต่เราอัปเกรดฟาร์มของเราเพิ่มดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรที่น่ากังวลเท่าไหร่ครับ เรายังชิวๆอยู่เลย ไม่มีอะไรน่ากังวลเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้เราอัปเกรดอันนี้เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมา สร้าง minigun เพิ่มอีกสัก2ตัวก็แล้วกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของเรา มาวางเพิ่ม อีกสัก2ตัว เพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเราครับ อัพ โอเค มา minigun 4ตัวยังไงก็ไม่หลุดครับ เดี๋ยวเราจะวางตัวนี้ครับ วางเป็นไอ้ sniper แบบ sniper แบบ rare ไม่ใช่ sniper ธรรมดา โอเควางหน่อย นี่ ผมว่าคือเป็นมือ sniper ยิงแรงๆยิงทีเดียวจอด โป้งเป็นไงเขาเรียกว่า sniper sniper เดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว อะไรเพิ่มดีไหม แอปเปิลฟาร์ม เดี๋ยวเราทำเป็นแอปเปิลฟาร์มดีเปล่า ไม่เอาอ่ะเปลืองตังค์เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย ผมว่าเราอัพ เอาให้ minigun ครบ6ตัวก่อนดีกว่าครับ ถ้าเกิดมี minigun 6ตัวน่าจะเป็นสิ่งที่ดี งามมากแน่นอน โอเคครับ ตอนนี้เรามี minigun ถึง6ตัวกันเลยทีเดียวอ่ะนะ คือตอนนี้เรามี minigun 6ตัวแล้วเนี่ย เราควรสร้างฟาร์มแอปเปิลเลยไหม สร้างเลยก็ได้ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังชิวๆอยู่ครับ ถ้าเกิดมันต้องอัพอะไรก็เดี๋ยวผมไปอัพ แต่ว่าตอนนี้สร้างฟาร์มแอปเปิลมาไว้ใช้ก่อนดีกว่าครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยก็คุมอยู่ครับ มันไม่มีอะไรที่น่ากลัวเท่าไหร่ มันก็น่ากลัวอยู่นะ ถ้าเกิดมันบุกรุกไปได้คือจบเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมว่า ผมอัพไว้แอปเปิลฟาร์มไว้แค่3อันก่อนดีกว่าครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไป อัปเกรดตัว minigun ดีไหม ถ้าเกิดตังพอก็อาจจะอัปเกรดหรือจะอัปเกรดตัวนี้ดี อัปเกรด minigun ดีกว่าครับ ให้ minigun เนี่ยตีทีละ 0.05 ครับ โปรดนี่ครับเขาเรียกว่า นี่เป็นไง ปืนแบบ minigun แบบยิงออกมา2แฉกได้โคตรโหด นี่อุ้ยบอสใหญ่มาแล้วครับ มันไม่ใช่บอสใหญ่หรอก มันเป็น slow boss ครับ ตัวนี้เดินช้าแต่เลือดอึดมากๆครับ ส่วนไอ้ตัวพวกนี้ก็ไม่รู้จะเอามาทำไม เพราะเป็นกับมือบอส เอาเป็นว่าเอาวางให้สวยๆงามๆก็แล้วกันนะ อัปเกรดให้เขาหน่อย อัปเกรดให้เขาเล่นๆนะ เขาจะได้ มีแบบหล่อเท่ขึ้น นี่หล่อเท่ขึ้น เอาไว้แช่แข็งเอาไว้แช่แข็ง ผมลืมไปเลยตัวนี้สามารถแช่แข็งได้ ผมทำให้มันแช่แข็งดีกว่า เอาไว้แช่แข็งศัตรู ที่มันพยายามจะ มาบุกหาเรา เผื่อมันจะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมว่าอัปเกรดฟาร์มดีไหม แต่ว่ามันจะเดินเร็วไง วิ่งแบบปูดปาดแล้วเข้าฐานเราไปเลย มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมากๆ ถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ เราอัปเกรดกันดีกว่าครับ เรื่องเงินอันมหาศาลของเรา เราก็ต้องอัปเกรดฟาร์มไป โอเค โอเค โอ้ ชิวๆเลย ไม่มีอะไรน่ากลัว โอเค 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 เราอัปเกรดฟาร์มให้กลายเป็นแอปเปิลฟาร์มครบแล้ว แต่ตอนนี้ผมว่าเดี๋ยวผมอัปเกรดให้ minigun ของผมเนี่ยเป็นระดับ3ขึ้นไปก่อนดีกว่า ให้ทุกตัวเนี่ยมีระดับ3ผมว่า แบบนี้ก็ดีแล้ว แบบนี้ก็ดีแล้ว เดี๋ยวผมวาง เดี๋ยวผมจะให้ minigun 6ตัวของผมเนี่ย ให้ถึง tier 3ให้ครบทุกตัวก่อนครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ นี่ตัววิ่งปื๊ดป๊าดตัววิ่งปื๊ดป๊าด นี่ร้ายกาจจริงๆ โอเค ตอนนี้ minigun ของผมก็ยังคุมได้อยู่ครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราเกรดสวนแอปเปิลดีไหม ผมว่ายังดีกว่าครับ เอาเกรด sniper ดีกว่า เกรด sniper ไม่ใช่ sniper คือชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่มันคล้ายๆ sniper โอเค ถือว่า โหดดี ก็ เท่ดีครับ เท่เท่ อัพอีกดีไหมเปลืองตังค์ไม่อัพดีกว่า มาอัพอันนี้ของเราให้ตันกันดีกว่าครับนี้อัพไปเลยอัพไปเลยให้ตันไปเลย เฮ้ยเฮ้ยมันน่าเป็นห่วงนะน่าเป็นห่วงนะ ค่อนข้างที่จะน่าเป็นห่วงอยู่นะเนี่ย ใจเย็นๆ ไม่เป็นไรครับ เราเอาฟาร์มเท่านี้ก่อนดีกว่ามันน่าเป็นห่วงเกินไปอ่ะ โคตรน่าเป็นห่วงเลย วางเพิ่มให้เขาอีก3ตัวก็แล้วกันนะ เดี๋ยวอัพให้เขาเป็นเกียร์2ขึ้นไป โอเค โอเค โอ้โหนี่กระสุนเรืออะไรเนี่ย กระสุนมาโคตรเยอะ ดู ศัตรูไม่มีทางผ่าน เขาเรียกว่ากองทัพ minigun ครับ นี่ ได้กันเยอะขนาดนี้รอดแน่นอน ผมว่าผมอยากได้ตัวฟีดเพิ่ม ตัวฟีดมันดีจริงๆนะ ดีสุดๆโคตรดีเลย สามารถฟีดได้ โคตรอย่างดี โอ้โหตัวนี้มันไม่สามารถติด ไอได้ครับถือว่า <laughs> ไม่ดีไปครับเพราะว่าตัวนี้ไร้ประโยชน์ทันทีเลย โอเคเราเก็บเล็กน้อย เก็บเล็กน้อย เพราะตัวบางตัวก็ไม่ติดไอครับ ตัวนี้ไม่ติดไอ โอเคเดี๋ยวเราอัปเกรดตัวนี้ก่อน อัปเกรดตังค์ก่อนดีกว่า ตอนนี้เราต้องการตังค์แบบตังค์ด่วนๆเฮ้ย slow boss โคตรเยอะเลยน่าเป็นห่วง เฮ้ย slow boss เยอะเกินไปปะ เอาแล้วไง เอาแล้วเอาแล้วจะรอดไปถึงไหนกันครับเนี่ย slow boss โคตรเยอะเลย ไม่เรียงกัน3ตัวใช่ไหม เฮ้ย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 เอาเรื่องแล้วเอาเรื่องแล้วเริ่มเอาเรื่องแล้วเริ่มเอาเรื่องแล้ว เริ่มเอาเรื่องแล้วเริ่มเอาเรื่องแล้วเดี๋ยว slow boss ตัวสุดท้ายรอด รอด โอ้โหมาถึงจะผ่านครับสุดท้ายก็ไม่รอดอยู่ดี โอเค slow boss เกือบเข้ามาผมว่าผมต้องอัพ minigun แล้วแหละ ไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะตายเลยก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมต้องอัพ minigun แล้ว ยาอัพเกรดให้ minigun กลายเป็นแบบ อะไร กลายเป็นแบบ ลัท ใช่ โอ้โห ตัวที่น่ากลัวก็มีแค่ไอ ตัว speed กับแค่ไอ้กัน ตัว speed กับไอตัวโอ้โหตัวแล้ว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  เฮ้ยอย่าหลุดนะโอเคโอเคไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุดไม่หลุด ไม่หลุดครับไม่หลุดครับ ครับตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเป็นสถานการณ์ที่ไม่ น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะแต่ตัวนี้มันระยะ 20 นะระยะเยอะนะเนี่ย นี่ slow boss เถอะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราอัปเกรดอันนี้ก่อนเลยครับ โอเคโอเค เราอัปเกรดเต็มแหละ เราอัปเกรดเต็มแล้วครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เดี๋ยวเราก็อัปเกรดให้มิดกันเนี่ย ตันกันหมดก่อนดีกว่าครับแล้วก็ เดี๋ยวจะวางไอ้ sniper เปอร์แข็งแกร่ง ตอนนี้เลยเนี่ย ยัง ระวังให้กันให้ครบก่อนดีกว่า เฮ้ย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  หายดิเออดี เอาแล้วไงเอาละเอาละเอาละ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วตัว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 แล้ว แตกแตกสิแตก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 เฮ้ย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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เออยิงมาซะ sniper ร้อย <laughs> ไม่รอด โอเคอัพนี้หน่อย โอเคตอนนี้เราอัพให้การเป็นตัวนี้เนี่ยเยอะขึ้นนะครับ เมื่อกี้ก็แอบเสียวๆว่ามันจะหลุดหรือเปล่า ผมว่ามีตัวฟีดเพิ่มน่าจะดีนะ จะได้เอามาฟีดเยอะๆ ตัวฟีดอัพสิอัพ วัด อัพไม่ได้ อัพทำไมอัพไม่ได้ครับนี่ เดี๋ยวมันหลุดกันแล้วไม่นะ อัพตัวนี้แทนก็ได้เอ้าแล้วทำไมตัวนี้อัพได้ทำไมนี่ไม่อัพไม่ได้ เอ้าอัพได้ วัด เอออย่าตัวนี้ตัวละไอ้นี่ตัวขอร้องอย่าเป็นเออดีดีดี slow boss ชิวๆ slow boss มาน้อยขนาดนี้รับรองผ่านแน่ เฮ้ยตอนนี้ wave 3ที่ 4แล้วเนี่ยโอ้โห มาไกลจัด ผมไม่รู้ว่ามาโซโล่คนเดี ยวเนี่ย เราจะรอดไปถึงด่านสุดท้ายหรือเปล่า โอเค โอเค ผมว่าอัปเกรด sniper ของเราดีกว่า รู้สึก snipe โอเค ตอนนี้เนี่ย ตัวนี้ของเราเนี่ยมันก็จะแข็งแกร่งแล้ว ตอนนี้เนี่ยตีเพียง250ถ้าเกิดโจมตีแค่4 3 4 วิครับ ถ้าเกิดเทียบกับ minigun ตี 0.05 แล้วก็ damage 4 damage 4 0.05 ใช่ไหม 5 ถ้าเกิดมันวิหนึ่งตีเท่าไหร่ก็เราต้อง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยด้วย ผมติดอยู่ในเห็ด เอ้า what เอาผมติดอยู่ในเห็ด reset สิครับ รออะไร ผมเข้าไปได้ แต่ผมออกมาไม่ได้เฮ้ย เฮ้ย ว้าว ตอนนี้ยังไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ไอตัวนี้ตี300เหรอ 300ตี3.5 วิถ้าเกิด minigun ไป4ใช่ไหม4 5 50ก็20มันตีได้4 20 24ก็80ต่อวิครับ ใช่ตัวนี้มันโจมตีได้80ต่อวินาที ถ้าเกิด80 83อ่ะ83 83ใช่ไหม ก็16ก็24อ่ะฮะ โอเคครับตัวนี้มันตีได้240แล้วก็อีกก็320ถ้า300ต่ออันนี้ ซึ่งมันก็ถือว่า เยอะกว่าเนี่ย มันเยอะกว่า ซีรีส์ summon เออ ไม่ทันได้ summon ไม่ทันได้ summon โดน freeze ไปดี เห็นไหม ตัว freeze เนี่ยจำเป็น ไอ้นักกันนี่โหดกว่าเนี่ย วาง วางหน่อย วางหน่อย วางสิคะ วางจนกว่าจะหมด วางจนกว่ามันจะไม่ให้วาง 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 จะวางจนกว่ามันจะไม่ให้วาง โอเค มันไม่ให้วางละ พื้นที่ตรงนี้เต็มก็ยังมีตรงนี้ ยังมีตรงนี้ โอ้โห บอกเลยตอนนี้ minigun เยอะมากครับ รอดแน่นอน เฮ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว จะมาได้แค่นี้อย่างนั้นเหรอ ไม่ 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 please ขอร้อง ขอร้อง อย่า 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 yes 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 รอดไหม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 รอด อุ้ยเมื่อกี้แอบเสียวนะน่ะ เมื่อกี้แอบเสียวนะ แอบเสียวนะ เกือบแอบเสียวนะเนี่ย โอเคแต่ตอนนี้เนี่ยก็ชิลได้แล้ว โอเค ต อนนี้เดี๋ยวเราอันนี้ก่อนเราจะ ทำการอัปเกรด นี่ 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 แล้วก็อัปเกรด โอ้โหโอ้มาเยอะเกินไปเปล่ามาเยอะเกินไปเปล่าเรื่อง1,500มาเยอะนะเนี่ย แต่ว่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เออ freeze มันไว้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  อย่าให้มันได้เดินอย่าให้มันได้เดิน freeze มันไว้ freeze มันไว้ freeze มันไว้ freeze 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 เออ freeze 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 เข้าไป freeze เข้าไป freeze เข้าไป โอเคเรามีตัว freeze เยอะพอละ เราก็จะวางตัว freeze เพิ่มได้แล้วโอเค โอเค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  เฮ้ยบอสมาแล้วเฮ้ยเลือด9 7ไม่ใช่เลือด9 7สิเลือด9 79,000ที่ไหนล่ะ เฮ้ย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  บอสติด freeze ได้ไหม บอสติด freeze ได้ไหม เลือด70,000เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว น่ากลัวมาก น่ากลัวมากเดี๋ยวน่ากลัวเกินน่ากลัวมาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตัว freeze ไม่ทำงานเลย เดี๋ยวก่อนไอ้นี่ติด freeze ไม่ได้ด้วยบอสติด freeze ไม่ได้ บอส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 เดี๋ยวดิอย่ากระทืบเท้าไม่ เอาตัวแล้วไง ตัวแล้ว60,000 60,000แถมมันยังกระทืบเท้าได้ด้วย oh my god ทำไมตัวเราติด stun ได้เนาะ ผมจะแพ้เหรอเนี่ยไม่ ไม่ ไม่ ตาย ตายซะ ตายขอร้องตาย please ตาย ตาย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 ขายตัวทำเงินขายตัวทำเงินขายตัวทำเงิน ขายตัวทำเงินเราไม่ต้องจำเป็นต้องใช้แล้วโอเค โอเค เร็วๆรีบวางรีบวางรีบวาง รีบวางรีบวาง โอเคขายตัวที่ว่า สามารถทิ้งได้แล้วออกแล้วก็ รีบวางรีบวางด่วนเลย ตอนนี้วางสเปซสปะมากก็ไม่เป็นไร เครื่องหนึ่งขาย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  เร็ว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  ขายขายด่วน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  ขายด่วนโอเค โอเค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  วางวางรีบวางเร็ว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  please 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 no ว ง เกตโอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวมีขายตรงนี้ดิ ขาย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 วาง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 อัปเกรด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  วางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะหมดอะ เอ้ย อันนี้ด้วย sniper ราคาแพงเนี่ย โอเค มาวางเร็วมาวางมาวาง มาวางมาวาง โอเคโอเคโอเคอัปเกรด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  ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ไม่ทันแล้วต้องแพ้แล้วไม่ ไม่ ผมแพ้แล้วโอ้ โอ้โห แพ้ เออ บอสมันกระทืบเท้าแล้วตัวผมติด stun ทั้ง map เลยอ่ะ โคตรโกงถ้าเกิดผมวางไว้แบบนี้มันน่าจะดีกว่านะถ้าเกิดผมวางไว้แบบเป็นแบบอันนี้แล้วก็เรียงไปเรื่อยๆแบบนั้นอาจจะชนะอยู่ครับแต่ก็ไม่แน่นอน เพราะผมวางเป็นกระจุกกันไงพอมันกระทืบท้าทีเดียวนี่โอ้โห แตกทันที นั้นเอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยเราก็เกือบชนะไปกันด้วยนะ คลิปนี้เราก็แพ้ไม่นะ ถึงเมื่อกี้เราจะเกือบชนะก็เถอะเลือดเหลือแค่20,000นึงอะนะเสียดาย น่าเสียดายมาก เลือดเหลือแค่20,000นึง ถ้าเกิดเราวางเป็นแบบไม่เรียงไม่ติดกันขนาดนั้นเราอาจจะได้ก็ได้นะ แต่ก็เอาเถอะครับรอบนี้เราก็แพ้ไปแต่ถ้าเกิดอยากให้ผมอัดอีกแล้วก็กลับมาแก้มืออีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์และกดกระดิ่งกิ๊งๆสำหรับวันนี้กับเกม Tower Defense เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งกิ๊งๆสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อน สำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม